ก็โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอ่อ ตอนนี้อาจจะยังไม่มีคนเข้ามา แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะ เอ่อ นี่ ทางนี้ โอเค เดี๋ยวนึงนะ ชิบ ทางนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ตรงนี้ สามารถ โดเนทให้เราได้ สามารถโดเนทให้เราได้นะครับ โอเค ผมก็จะมาพูดในเรื่องของ ผีที่ทุกคนอาจคิดว่า เฮ้ย พี่มุก ทุกคนอาจคิดว่าผม แต่งขึ้นมาแต่เรื่องนี้ไม่ใช่ครับ มันเป็นเครื่องเรื่องของคนเฒ่าคนแก่ในสมัยก่อน อันนี้ผมก็ไม่เคยรู้จนกระทั่ง มีคนเล่าให้ฟังว่า มี ผีชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าหมาบ้อง เออ ปึ๊บ อ่า โอเค ผีม้าบ้อง อ่า เป็นชนิดแบบไหน ผีม้าบ้องเป็นชนิดที่ ตัวเป็นคน หัวเป็น เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตัวเป็นม้า หัวเป็นคน อ่า เป็นชนิดที่ตัวเป็นม้า หัวเป็นคน เรื่องนี้ผมได้ยินมา เขาเล่ากันว่า มีคนสองคน คนสองคนนะ เป็นเพื่อนกัน เออ ในสมัยก่อนเป็นเพื่อนกัน แล้ว มีเป็นเพื่อนกันอ่ะ เออ แล้วมี เพื่อนคนนึงมีแฟนหรือว่ามีสาวอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งห่างจากหมู่บ้านเขาประมาณสองกิโล ซึ่งเขากับเพื่อนเนี่ย เพื่อนเขาก็แบบ โอเคไปด้วย ก็ไม่มีเพื่อนไปอยากไปด้วย เออ อยากไปด้วยก็ไป เพื่อนอีกคนก็บอกว่าอีกคนอ่ะมีแฟนเป็นน้อง แต่ว่าอีกคนคือกำลังคุยพี่ของ แฟนเพื่อนอยู่ ก็เลยไปด้วย หลังจากที่ทำงานเสร็จตอนเช้าหนึ่งทุ่มนี่จะแต่งตัวอาบน้ำไปละ แต่งตัวอาบน้ำเสร็จประมาณทุ่มหนึ่งก็พากันเดินไป พากันเดินไป พอถึงครึ่งทางมันจะมีสามแพร่งตรงนั้น แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นต้นไม้ที่มีพุ่มมืด แล้วเพื่อนเขาก็บอกว่า เพื่อนคนที่ไปด้วยเขาก็บอกว่า เฮ้ย กูขอ ไปเยี่ยวแป๊บหนึ่ง เขาว่าอย่างนี้ ขอไปเยี่ยวแป๊บหนึ่ง โอเค เขาก็เดินเข้าไปในพุ่มไม้ เพื่อนอีกคนก็ยืนรอ ก็ ออกมาจริงๆแป๊บเดียวก็ออกมาจริงๆแล้วก็เดินไปคุยสาว ทำนู่นทำนี่แบบก็คือแบบว่าช่วยงานพ่อแม่เขาแล้วก็ ช่วยงานพ่อแม่เขาพอช่วยเสร็จพ่อแม่เขาก็จะเปิดโอกาสให้อ่า ผู้ชายกับผู้หญิงได้คุยกัน โอเค ทีนี้ก็วันแรกก็ผ่านไปก็คือตามปกติ พอวันที่สองมาผู้ชายสองคนเพื่อนกันก็ทำงานกันต่ออีกทำงานต่อพอตกเย็นอีกแต่งตัว พากันไป คุยสาวอีก ก็เดินไปอีกพอไปถึงสามแพร่งอีก เพื่อนคนเดิมเขาก็บอกว่าให้รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกูเข้าไปเยี่ยวก่อน เพื่อนอีกคนก็เอะใจ ทำไม ไปเยี่ยวอะไรวะทำไมมาถึงตรงนี้ทำไมชอบเยี่ยววะ เขาก็เอะใจไงอ๋อโอเคก็ไม่เป็นไรก็สงสัยจะปวดจริงแป๊บเดียวจริงๆแหละเขาก็ออกมาแล้วเขาก็ไปคุยต่อ ไปคุยสาวต่อ พอก็ให้ช่วยทำงาน เอ่อบ้านสาวจะเป็นงานที่ทำอะไร เกี่ยวกับพวกหมักพวกอะไรเนี่ยเงี้ยเออ แบบหมักปุ๋ยหมักอะไรอย่างงี้เขาก็ช่วยพอช่วยเสร็จกินข้าวในนั้นกินข้าวอะไรเสร็จก็คุยกันต่อ พอคุยกันจนจบอีกปุ๊บพอวันที่สามมา พอวันที่สาม ผู้ชายก็ทำงาน ทำงานที่ตัวเองทำอยู่เออทำเสร็จอะไรเสร็จก็ตกเย็นมาก็ พากัน แต่งตัวอีกเอ้ยวันนี้วันที่สามแต่งจะแต่งตัวหล่อๆไงผ้าขาวม้ามัด มัดท้องอะไรตรงนี้หล่อๆไปเลย แล้วทีนี้ พอเดินไปถึงสามแพร่งอีกเพื่อนเพื่อนคนเดิมที่ เพื่อนคนเดิม ที่ชอบบอกว่าเอ้ยไปเยี่ยวมันนะเขาเข้าไปอีกเพื่อนอีกคนก็เอะใจทำไมมันเข้าบ่อยอย่างเลยวะ พอเดินออกพอเพื่อนที่เยี่ยวเสร็จเดินออกมาก็มองหน้า ทำไม แบบมองหน้าแบบว่าสงสัยอะทำไมเข้าไปบ่อยอย่างไรวะก็โอเคไม่เป็นไรก็ไป ไปคุยสาวต่อ พอไปคุยสาวต่อ ก็คุยกันเสร็จอะไรอย่างนี้เสร็จก็วันเช้ารุ่งขึ้น วันที่สี่ เพื่อนคนที่เอะใจ ก็เดินไปตรงสามแพร่งแล้วก็ เดินเข้าไปตรงที่เพื่อนบอกว่าปวดเยี่ยวอยากจะไปเยี่ยวแล้วเดินเข้าไปมันจะมีซากของพวกสัตว์ที่ตายแล้วอ่ะ มันมีซากของพวกสัตว์ที่ตายแล้วอยู่ตรงนั้นเยอะแยะเป็นกระดูกเป็นหัว ควายหัววัวอย่างนั้นเลย เพื่อนอีกคนก็เอะใจได้ยินแม่เล่าว่าม้าบ้องอะไรอย่างนี้ ก็สงสัยเพื่อนก็ คือกลัวว่าเพื่อนมันแบบขโมยอะไรมาไว้ในนี้แล้วก็มาแอบกินคนเดียว ก็คือว่า ก็คือว่าคนนั้นแค่สงสัยว่าเป็นใช่ปะใช่ใช่หมาบ้องแน่ไหมเขาก็สงสัยไงเขาก็ไปกลับไปบ้าน ตำตำพริกพริกขี้หนูบดสองกำมือ เดินไปตรงสามแพร่ง เอาพริกขี้หนูเนี่ยลูบในกระดูกทั้งหมดเลยลูบลูบลูบในกระดูก อ่าเย็นวันนั้นแหละก็ไปไปหาสาวอีกไปเอาสาวอีก แล้วทีนี้เพื่อนอีกคนก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ย กูไปเยี่ยวแป๊บนึงไปถึงสามแพร่งกูไปเยี่ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมาเพื่อนอีกคนบอกเออเออไปไป พอไอ้นั่นเข้าไปฟึบเพื่อนอีกคนรีบวิ่งไป รีบวิ่งไปบ้านบ้านแฟนเลยแล้วก็หอบ หอบมาแล้วพ่อพ่อแฟนก็ถามว่าเองเป็นอะไรทำไมถึงหอบมา ก็เล่าเรื่องว่าแกล้งเพื่อนมาว่า ก็แกล้งเพื่อน บอกว่าบอกพ่อในเรื่องที่เขาทำมาอะไรอย่างนี้ บอกว่าแกล้งเพื่อนว่าอะไรอย่างนี้สักพักหนึ่งเขาบอกเขาเล่าว่าเขาแกล้งเพื่อนคนนั้นอยู่ เล่ายังไม่จบเลยสักพักมีเสียงม้ามัน กรอบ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 ไกลๆมาเลยแล้วพ่อเขาก็บอก พอเองรีบขึ้นบ้าน บอกอืมพากันขึ้นบ้านไปหมดพ่อก็กลับบันไดกลับบันไดปุ๊บ พอมันมาเหมือนกับเสียงมันมาหยุดตรงหน้าบ้านแล้วก็ วิ่งวนอ่ะวิ่งวนบ้านหลังนั้นอ่ะแล้วก็พูดว่า บ้านใช่ บันไดไม่ บ้านใช่บันไดไม่มามันจะพูดอย่างนี้ คือแล้วพ่อเขาบอกว่านี่ไงเองเจอผีม้าบ้อง ผีผีม้าบ้องเขาบอกงี้ พอเพื่อนไปเดินดูหัวเป็นเพื่อนเขาแต่ว่าตัวเป็นม้า มันก็พูดวนบ้านใช่บันไดไม่บ้านใช่บันไดไม่ ผีม้าบ้องมันหมายว่าจะคุ้นเคยกับบ้านที่ตัวเองอยู่บ้านที่ตัวเองได้เข้าไป อ่าแล้วแค่เรากลับบันไดมันก็ขึ้นมาไม่ได้แล้วแล้วทีนี้ พ่อเขาก็บอกว่า เองต้องรีบ ไปให้อ่าแบบว่าถ้าผีม้าบ้องมันต้องตามเพราะอะไรเพราะว่า โอมผมโอมเองโอเคครับโอมว่าผีม้าบ้องเนี่ย มันจะต้องตามฆ่าคนที่เห็นมันคนถ้ามันไม่ฆ่าคนที่เห็นมัน พรุ่งนี้เช้ามามันจะตาย มันก็ต้องฆ่าเพื่อปิดปากให้ใครรู้ว่ามันเป็นอะไรมันก็พูดอย่างนั้นแล้วพ่อเขา คือพ่อเขาก็บอกว่าเองงั้นเองอยู่นี่ก่อนประมาณว่าอยากให้ ฝ่ายทางลูกเขยอยู่นี่ก่อน แต่ว่าลูกเขยมีงานที่จะต้องทำตอนตีห้าต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าไปทำงานอ่ะ คือมันไม่ได้จริงๆมันอยู่นี่ไม่ได้จริงๆเขาต้องตื่น แล้วทีนี้เขาก็ โอเค ให้พี่ ให้พี่ไปเอาไอ้นี่มาเอ่อไข่มาเจ็ดฟอง เจ็ดฟอง เจ็ดฟองแล้วทีนี้ พ่อก็ เหมือนกับสวดมนต์อ่ะเหมือนกับสวดมนต์ สวดมนต์ใส่ไข่แล้วก็เองเอาไข่นี่ไป เพราะว่า ผีหมาบ้องมันชอบของคาวในขณะที่วิ่งไปก็ถ้าได้ยินเสียงมาจากข้างหลังเป็นเสียงม้า ถ้าได้ยินมาจากข้างหลังเป็นเสียงม้าให้เองโยนไข่ไปข้างหลังแล้วห้ามมองแล้วห้ามมองเหลียวหลัง โอเค โอเคแล้วทีนี้ ลูกเขยเขาโดดโดดลงมาจากบ้านนะโดดลงมาแล้วโดดลงมา วิ่งแบบ วิ่งแบบคนกลัวตายอ่ะเออวิ่งแบบคนกลัวตายข้างหลังก็วิ่งตามเสียงม้าจะใกล้เข้ามาแล้วกรอบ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 มันเสียงจะใกล้เข้ามาเขาก็จับไข่โยนไปข้างหลัง เสียงม้าเสียงม้าก็หยุดเหมือนหายไปอ่ะอ่าแล้วเขาก็วิ่งไปอีก วิ่งไปแล้วก็เสียงม้าตามมาอีก เสียงม้าตามอีกเขาก็โยนไข่โยนไข่จนไข่เหลือสองฟองแต่ว่าทางมันเพิ่งได้ครึ่งทางเอง เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง แบบโอ้โหถ้าหมดฟองสองฟองนี่ทำไงดีวะวะ โอเคไม่เป็นไรเขาบอกวิ่งวิ่งแบบ วิ่งแบบคนกลัวตายจริงๆเนี่ยวิ่งแบบ ทีนี้มันจะเข้ามาใกล้แล้วก็โยนฟองที่สองไปเหลือหนึ่งฟองแค่นั้นเองเหลือแค่ฟองเดียว ก็วิ่งเขารีบวิ่งไปอ่ะ เขารีบวิ่งจนเห็นหน้าบ้านตัวเองแล้วแบบมันวิ่งมาตามอ่ะเสียงดังกรอบกรอบเขาก็โยนไข่ไปอีกปุ๊บพอขึ้นข้างบนบ้านกลับกลับบันไดบ้านหอบอยู่บนบ้านแบบหอบแบบพอมันเลียเสร็จมันก็มาวนบ้านหลังนั้น บ้านใช่บันไดไหม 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 เพื่อนคนที่เอ่อคนที่เดินขึ้นไปบนบ้านวิ่งขึ้นไปบนบ้านหอบเหนื่อยหลับไป พี่หยองสงสัยเหนื่อยมากครับนอนแล้วครับ หลับไป แล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเสียงข้างบ้านกรี๊ดเสียงข้างบ้านกรี๊ดลั่นเลย บอกว่าลูกตัวเองเป็นผีม้าบ้องเป็นผีม้าบ้องเป็นผีบานบ้องร้องไห้แม่ร้องไห้พอ คนที่ ตกใจที่ว่าเพื่อนตัวเองเป็นวิ่งไปดู วิ่งไปดูโอ้โหแบบ ผีเป็นผีม้าบ้องจริงๆเลยครับเห็นเป็นแบบตัวเลยแล้วก็หัว หัวเป็นคน หัวเป็นคน แต่ตัวเป็นม้า สวัสดีครับพี่ฝนพี่ฝนมาไม่ทันนะผมเล่าไปตั้งแต่แรกแล้วก็ย้อนดู stream เอาแล้วกันสวัสดีสี่คนด้วยครับเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือก็อยาก donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็ได้นะครับ วันนี้มีเรื่องเดียวนะพี่ ผีม้าบ้องมันเป็นพวกที่ เอ่อ จะไม่สูงสิงกับคน แต่ถ้าใครเห็นมัน มันจำเป็นต้องไอ้นี่ เพราะว่าถ้ารุ่งเช้ามา มันก็จะตาย มันเพื่อต้องฆ่าเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่ามันคือผีม้าบ้อง ทุกคนอาจจะคิดผีม้าบ้อง เคยได้ยินป่ะพี่ฝน โอเคครับผมไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ผมไปแล้ว เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยผมไม่ค่อยมีอารมณ์พูดแบบ